คือ function เนี่ยสำคัญมากนะ การเรียบง่าย เรียบง่ายแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยแล้วมันนั่นน่ะ กับถ้าเราจะทำเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วยังไปแกะลวดลายนั่งก็เจ็บพิงก็เจ็บเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้ฟังก์ชัน แต่มันเป็น traditional ที่เราทำต่อเนื่องมาเราต้องทำให้ เพราะเราไปคิดว่าการ ประดิษฐ์อะไรมาอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องคุ้มค่าต้องใช้เวลาต้องมีลวดลายมี detail เยอะแยะบางทีมันเกินไป ของดีๆเนี่ยบางทีทำน้อย ทำน้อยได้มากผมว่าไอ้ทำน้อยได้มากเนี่ย มันมีคุณค่ามากกว่าที่จะไปทำมากแล้วได้น้อย แต่เรา ของเราเนี่ยบางทีเป็นหลงว่า ทำให้มากแต่ประโยชน์ใช้สอยน้อยฟังก์ชันก็ได้น้อยลงอันเนี้ยจะไปสวนทางกับ บางประเทศที่เขาคิดว่า เขาเอาฟังก์ชันเอาความสบาย ไม่ใช่นั่งแล้วเจ็บหรืออย่าง สมมติว่าโต๊ะ แกะสลักทางคนทางเหนือเนี่ยแกะร่องลายลึกเข้าไปเนี่ย พอเป็นโต๊ะแล้วของก็วางอะไรก็ไม่ได้ของก็ลงอยู่ไปเซาะอยู่ในร่องอันนี้ทำให้เป็นทำให้สกปรก อันนี้ฟังก์ชันไม่ได้แล้วยัง คือเอาแค่ดูสวยงามอย่างเดียว แต่สวยงามในทาง traditional ที่มันทำต่อเนื่องกันมานานเนี่ย พอไปเปลี่ยนรูปแบบคนก็ไม่นิยม อันนี้มันก็เลยสู้ต่างชาติเขาไม่ได้ที่เขา ออกแบบที่มันดูแล้วมันน่าใช้มันพอดีมันลงตัวคือทำน้อยแล้วมันได้มากตอนนี้ผมว่าอันนี้คุณค่าของทางศิลปะมันจะดีกว่า ที่เราไปทำกันเป็น ต่อเนื่องกันยาวนานเป็น traditional แล้วก็ยังทำกันอยู่เงี้ย นี่ความนิยม เราได้แค่มองดูแต่เราใช้สอยไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าโต๊ะ ที่นอนที่อะไรต่างๆของไทยเราเนี่ย ซึ่งเรามีวัสดุมีไม้สักอย่างดีมีอะไรแต่เรา ไปติดอยู่ในเรื่องของไอ้ ต้องไปตีค่าศิลปะว่าต้องใช้เวลามากต้องจะมีลวดลายละเอียดอะไรเงี้ยแต่ฟังก์ชันไม่ได้อันนี้ก็เสียเหมือนกัน คนในเมืองไทยเนี่ยชอบถามว่าคุณใช้เวลา นานเท่าไหร่แล้วเราไปตีว่าเอา labor ไปตีเป็นว่ายิ่งนานเนี่ยจะราคาอะไรก็สมเนื้อสมน้ำ แต่เราบอกว่าทำเร็ว คนก็จะไปตีมูลค่าตกต่ำมากนี่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีแกก็เลย ค้านทฤษฎีนี้ก็บอกก็อย่าทำเร็ว 2-3 นาที แต่ราคาจะเท่ากับไอ้งานที่เขียนยิบยิบคือแกเลยมีสองสไตล์ แบบกระซวก คือแกสะสม พลังภายในพร้อมทุกอย่างพร้อมสีพร้อมทุกอย่าง ภายในพร้อมแกปล่อยมาพูดจบ จบแล้วจบกันไม่มีการมาเติมอะไร กับงานอีกลักษณะหนึ่ง ที่คนไทยชอบคือวิจิตรคำว่าวิจิตรพิสดารวิจิตรเนี่ยวิจิตรศิลป์เนี่ยคือการตกแต่งปรุงแต่งคือมันถ้าเปรียบเป็นอาหารแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ overcook ศิลปะของเรา overcook คือเอาใจคนดูว่าทำนาน ทำนานใช้เวลานาน ทำยากเราไปตีมูลค่า อันนั้นนะซึ่งมัน เดินสวนทางกับทางสากลของโลก อันนี้เป็นเพราะว่า มันเป็น แบบอย่างประเพณีที่เราทำมายาวนานนะเราไม่สามารถที่จะทิ้งได้ แต่ในทั่วโลก หลายชาติเนี่ย ก็ความเรียบง่ายแล้วแต่ไอเดียเป็นหนึ่ง function ได้ ออกแบบที่หลุดออกมาจากในอดีตแต่เราไม่กล้าฉีกไง การไม่กล้าฉีกเนี่ย มันก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่า ถ้าฉีกไปแล้วคนหาว่าโอ้ยหีมันง่ายไป เนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง